สวัสดีครับ ผมธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับใน Together Group Channel นะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อนะครับวิตามินธุรกิจนะครับในหัวข้อ D3 นะครับหรือหัวข้อนะครับว่าเหตุผลที่เราต้องประสบความสำเร็จนะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมอยากจะคุยกับทุกๆคนจริงๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วก็ออกไปทำธุรกิจไปชักชวนเพื่อนไปเริ่มสร้างเครือข่ายนะครับด้วยความคาดหวังว่าเอ๊ะทำยังไงน่าจะชวนคนได้ ผมบอกเลยครับว่าจริงๆเนี่ยเราจะไม่มีวิธีการที่แน่นอนว่าจะต้องชวนคนนี้ได้เหมือนผมเป็นเภสัชเนี่ยชอบมีคนมาถามผมนะครับว่าเขามีเพื่อนเป็นเภสัชเนาะเขาจะชวนยังไงดีเขาจะคุยยังไงดีให้เภสัชเนี่ยมาทำ ผมนึกในใจเลยนะครับแต่ผมไม่กล้าพูดไปผมบอกว่าถ้าผมรู้วิธีการชวนเภสัชนะครับเพื่อนผมทั้งคณะมาทำหมดแล้วนะฮะวันนี้การที่เราจะ ชวนใครสักคนหนึ่งนะครับเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เกี่ยวเขาอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่เวลาว่างมีไหมไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวกับว่าวันนี้เขามีเหตุที่เขาจำเป็นจะต้องทำไหมมันเหมือนกับว่า เพื่อนเราอ่ะเขาหิวไหม ถ้าเขาไม่หิวแล้วเราไปชวนเขาไปกินข้าวเราว่าเขาจะไปไหมครับเขาก็ไม่ไปไงยกเว้นเขาสนิทกับเราเขาอาจจะไปนั่งเป็นเพื่อนแต่เขาไม่กินไงครับแต่วันนี้สิ่งที่สำคัญคือเมื่อไหร่ต่างหากที่เขามีเหตุผลหรือเขามีความต้องการที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตผมว่าเขาจะสนใจธุรกิจนี้แน่ๆเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีคนมาชวนทำธุรกิจเนี้ยบ่อยมากเลยแต่ผมเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับเวลาใครชวนไปเราก็ปฏิเสธหรือถ้าคนไหนเราเกรงใจเราก็ไปให้เขาหน่อยแต่ไปเสร็จปุ๊บเราก็จะมีคำพูดตอนจบก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าพอฟังจบผมก็จะบอกเขาว่าธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับเราเราไม่นู่นไม่นี่มีข้ออ้างต่างๆนานาเนี่ยนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยมีเหตุผลที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมามันเลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อคนคนหนึ่งนะครับจะมีจังหวะชีวิตของเขาที่เขากำลังต้องการอะไรทำเพิ่มมันเหมือนกับว่า คนนี้ใช่แล้วแหละเป็นคนมีศักยภาพเป็นคนดูดีเป็นคนอะไรทุกอย่างเลยแต่ถ้ามันยังไม่ใช่เวลาของเขาเนี่ยนะครับเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้เพราะนั้นพอเรารู้แบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าเวลาเราจะชวนใครนะครับเราอย่าคิดแค่ว่าเราอยากจะได้เขามาแต่เราต้องคิดว่าเอ๊ะ เขาอะต้องการอะไร ถ้าสิ่งที่เขาต้องการธุรกิจเราไปเติมเต็มเขาได้ผมว่านั่นก็ใช่เลยครับที่เราจะคุยธุรกิจกับเขาแล้วเขาจะสนใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเหมือนอย่างตัวผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราปฏิเสธมาตลอดจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับคือเนื่องจากผมเนี่ย ตอนปี 2540เนี่ยนะครับผมเข้าไปเรียนที่คณะสถาปัตย์นะครับที่จุฬาตอนนั้น ผมก็เข้าไปเรียนปีหนึ่งพร้อมกับหลานผมเนี่ยซึ่งเป็นลูกของพี่ชายคนโตนะครับก็อายุเท่ากันหลานผมก็เข้าไปที่บัญชีธรรมศาสตร์ผมเข้าสถาปัตย์จุฬาเราก็รู้สึกว่า โอเคนะเราก็คนนึงเรียนจุฬาคนนึงเรียนธรรมศาสตร์ก็โอเคอะไปเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับแต่คราวนี้ผมเรียนสถาปัตย์ไป2ปีผมก็รู้สึกว่าผม ไม่โอเคละผมลาออกแล้วผมก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยใหม่นะครับผมก็ไปสอบเข้าที่คณะเภสัชที่จุฬาสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลานผมก็ขึ้นปี3แล้วไงครับแต่ผมต้องไปเข้าปี1ใหม่ตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรมากหรอกครับจนวันที่หลานผมเรียนจบพอเขาเรียนจบปุ๊บเขาไปทำงานประจำเดือนแรกเขาได้เงินเดือนมาเนี่ยนะครับเขาก็ซื้อทองเอามาให้คุณแม่ผมซึ่งเป็นอาม่าของเขาไงเขาก็มาที่บ้านตอนที่ผมปิดเทอมนะครับผมก็นั่งอ่านการ์ตูนดราก้อนบอลอยู่นี่แหละสิ่งที่พบคือเขาก็เอาทองจากที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของเขาเนี่ยมาให้แม่ผมสิ่งที่พบคือพอคุณแม่ผมเห็นทองที่เขาเอามาให้นะครับดูเส้นมันใหญ่หน่อยนะผมก็เดาว่าคงจะตีโป่งมาอันนี้ล้อเล่นนะครับแต่พอคุณแม่ผมเห็นหลานผมหยิบทองขึ้นมาปุ๊บแล้วมาคล้องคอเธอนะครับเสมือนหนึ่งกับว่า ได้รางวัลนางงามนางสาวไทยอะไรก็ว่าไปนะครับแม่ผมน้ำตาไหล ผมนึกในใจว่าเอ๊ะแม่เราเสียใจอะไรนะหลานเอาทองมาให้ทำไมต้องร้องไห้ด้วยแต่เขากลับร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติแล้วก็ลูบหัวหลานผมแล้วบอกว่า ขอให้เจริญเจริญนะลูกวันนั้นเป็นวันหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราอายุเท่ากันแต่ทำไมวันนี้หลานของผมเนี่ยนะครับเขาถึงสามารถที่จะ ทำงานหาเงินแล้วตอบแทนบุญคุณเนี่ย คนที่เขารักได้มากกว่า มันเป็นวันหนึ่งนะครับที่เป็นวันธรรมดาแต่เป็นวันเปลี่ยนชีวิตของผม ไม่ได้มีเหตุอะไรร้ายแรงบ้านผมไม่ได้เกิดวิกฤตอะไรนะครับแต่เป็นวันที่ผมคิดได้และผมเกิดการตัดสินใจเพราะผมเริ่มมีเหตุผลแล้วว่าวันนี้แม่เราก็อายุ70กว่าแล้วถ้าเกิดเรารอจนเราประสบความสำเร็จตามขั้นตอนปกตินะครับผมว่ามันไม่ทันผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเนื่องจากผมเป็นลูกคนที่9ตอนผมเกิดคุณแม่อายุ45คุณพ่ออายุ63ตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่คณะเภสัชที่จุฬาเนี่ยนะครับประมาณปี3ปี4เนี่ยคุณพ่อผมก็นอนให้อาหารทางสายยางแล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือคุณแม่ผมก็ไขมันในเลือดสูงความดันสูงหัวใจโตปวดเข่าและเป็นภูมิแพ้ นะคือคนสูงอายุก็ต้องสุขภาพไม่แข็งแรงแหละคุณพ่อผมเดินไม่ได้แล้วนะคุณแม่ก็ไปหลอกพ่ออีกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนุกเรียนจบเภสัชจะมาปรุงยาให้หายเลยผมก็นึกในใจนะครับว่าแม่อาจารย์ยังทำไม่ได้เลยแล้วผมจะทำได้ยังไงถูกไหมครับทุกวันนี้คุณพ่อไปโรงพยาบาลเอกชนมีคุณหมอมีเภสัชเก่งๆเยอะแยะดูแลก็ยังเดินไม่ได้นอนให้อาหารทางสายยางเลยแล้ว ผมอ่ะถ้าเป็นเด็กจบใหม่ผมจะไปทำได้ยังไงแต่เพื่อเป็นการให้กำลังใจไปแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดนะครับว่าเอ๊ะแล้วคุณแม่เราล่ะ ขนาดลูกเรียนเภสัชนะครับแม่ก็ยังไม่แข็งแรงเลยวันที่ผมเรียนจบจากที่คณะเภสัชเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมพบคือคุณแม่ผมไขมันในเลือดสูงความดันสูงหัวใจโตปวดเข่าและเป็นภูมิแพ้เนี่ยเฮ้ยทำไมแม่เราไม่แข็งแรงแต่คิดไปคิดมาก็คงไม่แปลกหรอกเพราะอาจารย์คณบดีก็เป็นเบาหวานนะฮะ ขนาดเป็นคณบดีคณะเภสัชที่จุฬายังเป็นเบาหวานเลยแล้วคุณแม่ผมเนี่ยเป็นใครทำไมจะป่วยไม่ได้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเนี่ยต้องสุขภาพไปตามวัยถูกไหมครับแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมฉุดคิดว่าผมต้องรีบประสบความสำเร็จไงผมจะช้าไม่ได้ครับผมเห็นเหตุแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่ผมเรียน ผมเริ่มสนใจหาอะไรทำเพิ่ม ถูกไหมครับ แล้วธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเป็นวันที่เรารู้สึกว่านี่แหละโอกาส เรื่องราวเรื่องเดิม เงิน4ด้านเหมือนเดิม เรื่องราวของแผนธุรกิจเหมือนเดิม มีสินค้าต้องไปประชุม ต้องออกไปแนะนำเพื่อนต้องโทรหาคน ทุกอย่างเหมือนเดิมที่ผมเคยใช้เป็นข้ออ้างครับ ในวันที่ผมมีเหตุผลและผมตัดสินใจเนี่ยนะครับ ข้ออ้างทั้งหลายไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะผมสามารถก้าวข้ามผ่านมาได้ แล้วผมก็เริ่มต้นทำธุรกิจนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนเรียน บอกตรงๆว่าตอนแรกไม่ได้ประสบความสำเร็จง่าย เพราะผมไม่ได้เกิดมาเหมาะจะทำธุรกิจนี้นะครับ เดือนแรกที่ผมเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายตอนที่ผมเรียนเนี่ย ผมมีรายได้มหาศาลเลยนะครับ 968 บาท เอาตรงๆนะ มันน้อยมากเลยอะแต่ว่าตอนที่ผมเข้าไปอบรมเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าตั้งใจทำประมาณ 4 เดือนเนี่ย ก็จะมีรายได้ประมาณ 20,000 ผมก็นึกในใจนะครับสำหรับเด็กนักศึกษาคนหนึ่งรายได้ 20,000 ต่อเดือนโอเคนะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ ในเดือนที่2เนี่ยรายได้ผมเพิ่มจาก 968 บาทเป็น 1,500 บาท เราก็นึกในใจว่าโอ้โห ครึ่งทางแล้วยังแค่พันกว่า แล้วมันจะถึงไหมเนี่ย 20,000 แต่เราก็คิดบวกนะครับว่าจาก 900 กว่าเป็น 1,500 ก็โตเกือบ 2 เท่าแล้ววะนะครับ แล้วเดือนที่ 3 ด้วยความคาดหวังของผมและผมอยากจะเติบโตต่อเนื่องนะครับ แต่ยอดผมตกเหลือ 240 บาท รายได้ผมเนี่ยครับ เป็นวันที่ผมตัดสินใจว่าผมอยากจะเลิก แต่สุดท้ายผมก็ยังมีมารยาทพอนะครับ เข้าไปที่ center ไปลา upline upline ก็บอกว่าเฮ้ยรายได้ตกลงมาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ มันกำลังย่อเพื่อจะกระโดด เขาบอกว่างี้นะครับ ไอ้ผมก็เป็นคนของเข้าง่ายด้วย ผมว่าจริงเหรอพี่ มันย่อเพื่อจะกระโดดจริงเหรอ เขาบอกถูก ถ้าเราจะกระโดดให้สูงขึ้นอ่ะ มันต้องย่อก่อน ถ้าเราไม่ย่อเลยจะกระโดดได้ไหมอ่ะลองดูสิ ผมนึกในใจถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็โดดไม่ได้เนาะ มันต้องย่อก่อนจริงไหมเชื่อออกไปทำต่อ ในเดือนที่4นะครับ ผมไม่ได้ 20,000 อย่างที่เขาว่าหรอก แต่รายได้ผมเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,800 ผมก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยจาก 240 เป็น 2,800 work ว่ะ มันย่อเพื่อจะกระโดดจริงๆ แล้วผมก็ทำต่อ อีกเดือนนึงย่อก็ตกอีก ย่อกระโดด ย่อกระโดดอยู่อย่างเงี้ยครับ ในปีแรกทั้งปีนะครับ ผมมีรายได้จากธุรกิจเนี้ยแค่ 14,000 บาท รวมทั้งปีนะ โดยเฉลี่ยก็เฉลี่ยคือเดือนละ1,000 บาทถูกไหมครับ พูดง่ายๆคือมันไม่คุ้มหรอกที่เราจะทำ หลายๆคนก็บอกให้เลิก บอกทำไปทำไมเนี่ย ไม่คุ้มค่าโทรศัพท์ด้วยซ้ำ ผมก็นึกในใจว่าผมมีมุมมองไม่เหมือนกับพวกเขา เพราะผมรู้สึกว่าผมเรียนที่คณะเภสัชมาขึ้นปี 4 แล้ว ผมยังไม่ได้เงินสักบาทนึง เสียค่าเทอมทุกเทอมด้วย แล้วก็มาเรียนทุกๆวัน แต่ธุรกิจเนี้ยผมเพิ่งทำปีเดียวได้มา 14,000 ถือว่าดีกว่าตอนเรียนเภสัชอีกนะ ตอนนั้นคิดอย่างนี้นะครับ ไม่รู้คิดบวกหลอกตัวเองหรือเปล่า แต่ในปีที่2 พอเราเริ่มฝึกตัวเอง เริ่มพัฒนาตัวเอง จนเราเริ่มเป็นมืออาชีพ ผมก็มีรายได้ขึ้นหลักหมื่นเนี่ยในประมาณกลางปีที่2 แล้วเดือนตุลานะครับ ผมก็มีรายได้ขึ้นหลักแสนเป็นครั้งแรก เกือบครบ2ปีเลย เดือนตุลานะครับ <coughs> ปี 2546 เป็นปีที่ผมมีรายได้ขึ้นหลักแสน แล้ววันนั้นผมก็เป็นช่วงกำลังขึ้นปี 5 เทอม 2 ของคณะเภสัชพอดี เป็นเทอมสุดท้ายนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่ต้องขอเงินแม่มาจ่ายค่าเทอม ผมใช้รายได้ที่ได้จากธุรกิจไปจ่ายค่าเทอม แล้วยังมีเงินให้แม่นะครับ แล้วเราก็ ไม่ต้องให้แม่จ่ายเงินให้เรารายเดือนแล้วเราก็เลี้ยงดูตัวเองใช้เงินที่เราหาได้เองเป็นความภาคภูมิใจนะครับถึงมันจะเป็นแค่เทอมสุดท้ายก็ตามในวันที่ผมเรียนจบจากที่คณะเภสัชนะครับที่บ้านผมก็ยังไม่เชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะมั่นคงขณะผมมีรายได้หลักแสนแล้วนะทุกคนก็พยายามเชียร์ผมว่าให้ไปรับราชการเถอะให้ทำงานประจำด้วยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายผมก็เลยไปรับราชการอยู่ที่อย.นะครับประมาณ5เดือนนะฮะก็ลาออกมาอีกนะครับมาทำธุรกิจเต็มตัว เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในวันที่ผมเรียนจบปริญญาเนี่ยนะครับผมก็ มารับปริญญาเป็นวันที่ผมมีความรู้สึกว่า เราตัดสินใจถูกละเพราะคนส่วนใหญ่ในวันนั้นในวันรับปริญญาก็คือมือนึงถือใบปริญญากับมือนึงถือใบสมัครงานโอเคมีเพื่อนบางคนอาจจะได้งานไปแล้วแต่คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ในขณะที่เราเนี่ยมือนึงถือใบปริญญามือนึงถือเงินแสนนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดจากการตัดสินใจแต่มันต้องเกิดจากเหตุผลด้วยครับวันนี้สิ่งอะไรที่มากระทบจิตใจเราหรือเป็นเหตุให้เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไปนะครับมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่นำเราไปสู่ในจุดที่ดีที่สุด หรือจุดที่ดีกว่าก็ได้จนถึงทุกวันนี้ผมมีรายได้เดือนหนึ่งหลายล้านบาทเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมาไกลกว่าวันที่ผมคาดหวังมากนะแต่สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือมันเกิดจากเหตุผลเหตุหนึ่งซึ่งไม่ได้เป็นเหตุผลร้ายแรงหรือเป็นเหตุผลที่เป็นวิกฤตในชีวิตแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจวันนี้เรามีเหตุผลที่เราต้องประสบความสำเร็จกันหรือยังครับรู้ไหมครับ ถ้าเราไปถามคนล้มเหลวว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับเราจะได้แค่ข้ออ้างว่าทำไมเขาถึงล้มเหลวเราต้องถามคนสำเร็จครับว่าทำยังไงถึงจะสำเร็จเราจึงได้วิธีการและเหตุผลที่จะประสบความสำเร็จถ้าวันนี้เราอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่าหาข้ออ้างว่าทำไมเราล้มเหลวแต่ต้องหาเหตุผลว่าทำไมเราต้องประสบความสำเร็จแล้วคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิดแน่นอนครับตัดสินใจวันนี้ครับ เพราะถ้าเราไม่ตัดสินใจในวันนี้เราจะพบว่า เราต้องตัดสินใจอีกครั้งในวันที่วิกฤตมาเยือนแน่ๆแล้วทำไมเราต้องรอให้วิกฤตมาเกิดกันไว้ดีกว่าแก้ถูกไหมครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับตัดสินใจด้วยเหตุผลของตัวคุณเองไม่จำเป็นต้องซ้ำใครนะครับแล้วพบกันใน Together Group Channel นะครับหัวข้อวิตามินธุรกิจใน part ถัดไปนะครับสวัสดีครับ